สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบครูรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในหน่วยสาระการเรียนรู้นะคะเศรษฐศาสตร์นะลูก เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือต่อจากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะประโยชน์ของภาษีค่ะลูกภาษีอากรที่รัฐเรียกเก็บไปเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเงินที่รัฐเรียกเก็บไปนะคะเงินหรือเงินภาษีนั่นเนี่ยนะคะมีประโยชน์อย่างไรหรือมีความสำคัญอย่างไร นะ อย่างแรกนะคะรัฐนำเงินภาษีเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาประเทศนะคะ คำว่าพัฒนาประเทศนะก็คือสร้างถนนสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนนะ แล้วก็ บรรเทาสาธารณภัยต่างๆนะคะการให้การบริการทางด้านของสาธารณสุขนักเรียนคะในหัวข้อนี้นะคะครูขอเสริมนิดนึงนะคะให้จำแนกออกมาเป็นสองอย่างนะคะลูกพัฒนาคุณภาพชีวิตกับพัฒนา ประเทศนะเราจำแนกออกเป็นแบบนี้นะคะว่าอะไรบ้างที่จะมาที่เงินภาษีนำไปพัฒนาประเทศนะคะที่ครูกล่าวไปแล้วก็คือ นะไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ถนนอันเนี้ยคือ เรียกว่าเงินภาษีได้มาจากเงินภาษีซึ่งรัฐนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศส่วนอีกประการหนึ่งก็คือพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรก็ได้แก่การให้บริการสาธารณสุขนะคะลูกสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ สงสัยไหมว่าโรงเรียนมันเกี่ยวอะไรกับการพัฒนา คุณภาพก็โรงเรียนเป็นจุดสร้างอะไรคะสร้างสติปัญญานั่นก็คือพัฒนาคุณภาพของประชากรนั่นเองค่ะลูก นี่เป็นภาพโรงพยาบาลนะคะลูก พัฒนาคุณภาพชีวิตนั่นเองนะคะเนี่ยมาจากรายได้ของ รัฐที่เรียกเก็บภาษีจากผู้ที่มีรายได้กันนะคะแล้วก็นำไปพัฒนาตรงนี้นะคะนำไปสร้างโรงพยาบาล อันนี้ก็เป็นผลผลิตมาจากเงินภาษีของรัฐที่เรียกเก็บจากประชาชนคนไทยของเรานะคะที่มีรายได้เนี่ยไปสร้างโรงเรียนนะคะอันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ นอกจากนั้นยังนำเงินไปจ่ายในเงินเดือนให้แก่ข้าราชการนักการเมืองนะคะลูก ความสำคัญของภาษีอีกข้อหนึ่งก็คือนะคะเอ่อเป็นการควบคุมการบริโภคของประชาชนภายในประเทศนะยกตัวอย่างเช่นนะหน่วยงานที่เอ่อ มีการเรียกเก็บภาษีนะคะเหมือนเก็บภาษีในราคาสินในสินค้า เอ่อ ประเภทสิ้นเปลืองและฟุ่มเฟือยนะอย่างที่เราเรียนไปแล้วนะคะภาษีมีหลายประเภทใช่ไหมคะอ่าประเภทที่กรมสรรพสามิตเก็บเก็บนะคะเช่นพวกสินค้าฟุ่มเฟือยและสิ้นเปลืองอย่างที่เราเรียนไปแล้วนะคะอันนี้เขาจะมีการจัดเก็บภาษีให้สูงเพื่อ เพื่อเหมือนกับเป็นการตั้งกำแพงภาษีนะเพื่อต้องการจะให้คนเนี่ยลดปริมาณการซื้อหรือการใช้นั่นเองนะคะ อันนี้คือหัวข้อของการควบคุมการบริโภคของประชาชนจะสังเกตว่าภาษีประเภทนี้นะคะรัฐจะ บวกรวมไปในราคาสินค้าซึ่งซึ่งซึ่งมันจะสูงมากนะเช่นบุหรี่นะคะ ราคาจะแพงมากนะคะเหตุผลเพราะต้องการจะให้คนนะละลดเลิกการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะลูกอ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะ นะ สรุปคือภาษีเป็นรายได้ที่รัฐเรียกเก็บมาเพื่อใช้ประโยชน์นะกับส่วนรวมในการพัฒนาประเทศนั่นเองนะคะ จุดมุ่งหมายก็คือช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและก็ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะอันนี้คือประโยชน์ของภาษีที่รัฐเรียกเก็บไปนั่นเองนะคะลูก สำหรับวันนี้นะเดี๋ยวหนูไปเรียนวิชาอื่นต่อไปนะคะอย่าลืมไปทบทวนนะคะ ประโยชน์ของภาษีความสำคัญของภาษีจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูกเดี๋ยวชั่วโมงหน้าพบกันใหม่นะคะในเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนลูก สวัสดีค่ะ